สวัสดีค่ะ หลังจากที่เราได้ลงคลิปสั้นเกี่ยวกับงาน DIY พัดลมระบายอากาศในรถบ้านของเราไปแล้วนะคะ มีเพื่อนๆให้ความสนใจสอบถามกันเข้ามาเยอะมากๆเลยนะคะ ว่าซื้อที่ไหนหรือวิธีทำทำยังไงได้บ้าง คลิปนี้นะคะเราจะบอกแหล่งที่มาที่ไปแล้วก็วิธีการทำคร่าวๆให้เพื่อนๆฟังนะคะ ก่อนอื่นเลยเราต้องขอบอกเพื่อนๆก่อนนะว่าเราไม่ได้ทำขายนะคะ บ้านเราเป็นสาย DIY ค่ะ คิดและออกแบบอุปกรณ์ต่างๆ ที่ใช้ในรถบ้านด้วยตัวเองอยู่เสมอ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วตามไปชมกันได้เลยค่ะ มาดูอุปกรณ์ที่เราใช้กันนะคะ หนึ่ง แผ่นอะคริลิกหนา สาม มิลซื้อได้ตามร้านเครื่องเขียนทั่วไปเลยค่ะ สอง พัดลมระบายอากาศคอมพิวเตอร์ สิบสอง เซนติเมตร สิบสอง โวลต์ สี่ ตัว เราสั่งจากออนไลน์นะคะ ตัวละ สามสิบ กว่าบาท สาม สวิตช์ปิดเปิดควบคุมพัดลม อยากใช้กี่ตัวก็แล้วแต่เราเลยค่ะ ของเราใช้สวิตช์หนึ่งตัวควบคุมพัดลม สอง ตัวนะคะ ตามภาพเลยค่ะ ส่วนกล่องปิดสวิตช์สีขาวที่เห็นนะคะ ก็คืองาน DIY ป๊าป๊าหากล่อง อะไรก็ไม่รู้ค่ะ สีขาวที่บ้านนะคะ มาทำการปิดสวิตช์ไว้นะคะ ชิ้นที่สี่ ตะแกรงกันพัดลมโดนมือนะคะ DIY จากไม้ตียุงเก่าๆเลยจ้า เราก็ไม่รู้นะคะว่าทุกคนอึ้งหรือเปล่า แต่เราอึ้งมากตอนที่ป๊าป๊าบอกว่าตะแกรงอันนี้เอามาจากไม้ตียุงเก่าๆ คือป๊าป๊าคิดได้ไงเนี่ย เก่งมาก คือ Amazing มาก ชิ้นที่ห้า ปลั๊กตัวผู้ค่ะ ชิ้นที่หก ปลั๊กตัวเมียค่ะ หลังจากที่เราทำความรู้จักอุปกรณ์กันเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาวัดขนาดหน้าต่างกันค่ะ ก็เปิดกระจกนะคะ เอาแผ่นอะคริลิกที่เราซื้อมานะ วัดกับขอบหน้าต่างแบบนี้ก่อนนะคะ จะวัดด้านในหรือด้านนอกก็ได้หมดเลยนะคะ ส่วนความกว้างให้วัดจากขอบซ้ายไปถึงขอบขวาได้เลยนะคะ ด้านยาวให้วัดจากขอบหน้าต่างบนถึงขอบหน้าต่างล่างเผื่อหนึ่งเซนติเมตรนะคะ ที่ต้องเผื่อความยาวไว้เพราะว่าแผ่นอะคริลิกจะได้ใส่กับช่องหน้าต่างได้ค่ะ เวลาเพื่อนๆทำแผ่นอะคริลิกเรียบร้อยแล้วให้กดตรงกลางนิดนึงนะคะ แล้วก็ดันกระจกด้านซ้ายเข้ามาทางด้านขวาก็จะปิดได้พอดีเลยค่ะ เมื่อตัดอะคริลิกได้ตามขนาดที่ต้องการแล้วนะคะ เอาไปวัดกับขอบหน้าต่างดูอีกทีนึงเพื่อความชัวร์นะ ขั้นตอนต่อไปก็พ่นสีตามอัธยาศัยเลยนะคะ อยากได้สีอะไรจัดไปเลยจ้า โอเคค่ะ หลังจากพ่นสีเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเป็นขั้นตอนของการเจาะรูค่ะ เอาพัดลมระบายอากาศที่เราซื้อมานะคะ วางบนแผ่นอะคริลิกตามตำแหน่งที่เราต้องการได้เลย แล้วก็ทำ mark ไว้นะคะ เจาะรูโดยใช้เลื่อยฉลุหรือหินเจียตามที่เรามีได้เลยค่ะ พอเราเจาะรูได้ตามที่เราต้องการแล้วนะคะ ก็เอาตะแกรงมาวางได้เลยค่ะ ตัดตะแกรงตามรูปสี่เหลี่ยมนะคะ ใหญ่กว่าพัดลมนิดนึง วางบนอะคริลิก แล้วก็เอาพัดลมระบายอากาศวางทับได้เลยค่ะ เจาะรูแล้วก็ยึดน็อตนะคะ แค่นี้พัดลมของเราก็เสร็จแล้วค่ะแล้วเราก็ต่อสายไฟได้เลยจ้า ก็แล้วแต่ผู้ใช้เลยค่ะว่าจะใช้สวิตช์ควบคุมพัดลมกี่ตัว อยากเปิดกี่ตัวอะไรยังไงนะคะ ใครจะทำแตกต่างจากเราก็สามารถ DIY ตามการใช้งานของแต่ละบุคคลได้เลยนะคะ คนเราชอบไม่เหมือนกันนะคะ ลมเข้าลมออกอยากได้แบบไหนจัดไปเลยจ้า แค่กลับหน้ากลับหลังพัดลมคุณก็ได้ลมเข้าลมออกอย่างที่คุณต้องการแล้วนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูระบบไฟนะคะ ว่าเวลาเราใส่พัดลมแบบนี้ แล้วพัดลมทำงานได้ยังไง ระบบไฟมาจากไหน ระบบไฟพัดลมดูดอากาศได้มาจากเดินสายไฟมาทางประตูค่ะ ถ้าเปิดประตูพัดลมดับ แต่ถ้าปิดประตูพัดลมจะติดค่ะ หรือถ้าเราไม่ต้องการให้พัดลมทำงาน เราก็ปิดสวิตช์ได้ค่ะ เรามีสวิตช์ควบคุม ที่ประตูรถมีเขี้ยวไฟแบบนี้นะคะ ให้ใช้เครื่องมือมาวัดว่าเขี้ยวไหนเป็นขั้วบวก แล้วให้ไปต่อกับขั้วบวกของประตูอีกฝั่งหนึ่งที่เราต่อสายไฟของพัดลมไว้นะคะ โดยผ่านสวิตช์ปิดเปิดค่ะ ส่วนขั้วลบให้ต่อลงกาวที่ประตูเลยค่ะ ตอนแรกป้าอธิบายให้ฟังเราก็ไม่เข้าใจนะคะ ป้าต้องอธิบายบอกว่าก็เหมือนปลั๊กตัวผู้กับปลั๊กตัวเมียที่เวลาถอดออกไฟดับ เวลาปลั๊กตัวผู้กับตัวเมียประกบกันไฟจะติด ลักษณะเป็นแบบนั้นเลยนะคะ เราจะได้เข้าใจง่ายขึ้นค่ะ หลายๆคนอาจจะทราบแล้วนะคะ แต่ว่าเราเพิ่งทราบจ้า โอเคค่ะ จบหน้าที่ของพัดลมระบายอากาศในรถบ้านแล้วนะ ต่อไปเราจะพาไปดู มุ้งลวดนะคะ มุ้งลวดที่เราติดในรถบ้านนะ ว่ามีวิธีทำยังไงบ้างคะ อันนี้เป็นมุ้งลวดของรถบ้านเรานะคะ ระบายลมเข้าในรถ ใช้แผ่นอะคริลิกเหมือนเดิมค่ะ วัดขนาดกับหน้าต่างด้านข้างรถนะคะ ขนาดก็เหมือนกับพัดลมดูดอากาศเลยค่ะ ให้ความยาวเพิ่มมาหนึ่งเซนติเมตร เวลาประกอบแล้วก็จะประมาณนี้ วิธีทำมุ้งลวดนะคะ ตัดแผ่นอะคริลิกสองแผ่นเลยค่ะ เพราะว่าเขาต้องใช้ประกบกันนะคะ เพื่อให้มุ้งลวดอยู่ตรงกลางนั่นเอง แผ่นแรกตัดให้เท่ากับไซส์กระจกที่เราวัดไว้นะคะ ความยาวเผื่อหนึ่งเซนเหมือนเดิมนะ ส่วนแผ่นที่สอง ความกว้างตัดให้น้อยลงจากแผ่นที่หนึ่ง ห้ามิลความยาวตัดให้น้อยลงจากแผ่นที่หนึ่ง แปด มิล ที่เราต้องตัดแผ่นอะคริลิกสองแผ่นไม่เท่ากันนะคะ เพราะว่าเราจะได้ประกอบลงไปช่องหน้าต่างได้ค่ะ ก็จะได้ถอดเข้าถอดออกได้สะดวกค่ะ เมื่อเจาะขนาดได้ตามต้องการแล้วก็พ่นสีตามใจชอบเลยค่ะ อยากได้สีอะไร ส่วนมุ้งลวดก็หาได้ทั่วไปค่ะ จะเป็นมุ้งลวดเก่าๆหรือหาซื้อได้เลยหลังจากประกบกันเรียบร้อยแล้วก็ทาด้วยกาวร้อนรอบๆได้เลยค่ะ ของเราจะทำแบบมีมือจับ เพราะว่าจะได้ถอดง่ายใส่ง่ายจ้า โอเคค่ะ หวังว่าทุกคนที่รับชมนะคะ จะได้ความรู้จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ เอาไว้โอกาสหน้าถ้าเพื่อนๆสนใจงาน DIY แบบไหนอีก เราจะทำคลิปมาให้ชมเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ